สวัสดีครับผมช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม นี่ วันนี้ช่างก็กินข้าวกินปลานะครับมาแต่เช้านะครับมากินข้าวที่หน้างานนะครับผมอิ่มแล้วก็ลุยงานกันเลย ครับเมื่อวานไปได้เยอะเลยครับผมคืบหน้า ฝีมือครับช่างเห็นแล้ว ฝีมือดีฝีมือดีครับผม ชุดนี้ นี่ครับผม อันนี้ เทปูนหมดนะครับผมนะเทวัวเจ้าแต่ว่าลังซ้ำยังไม่เสร็จไงหลายจากลังหนึ่งมาลังสองก่อนนะครับผมเนาะ อันนั้นเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับสวยครับผม นี่เขาปูที่พร้อมเรียบร้อย เดี๋ยวก็อัปเดตได้ดูเรื่อยๆนะครับผมเนาะ นี่ครับช่างเก่งต้องแบบนี้ครับผม โอเคครับ เอฟ ซี บายใจได้เลยครับช่าง ฝีมือครับจุดนี้
พ่อเห็นตัวอันด้ามสีเขียวบ่ เขียวตัวด้ามสีเขียวแข็งแข็งอะ
นี่นะครับอัปเดตของวันนี้ตอนเช้านะครับผมกับเมื่อวาน ที่หลังสามยัง ยังมือไม่หลายนะครับผมเนาะ หลายลังหนึ่งลังซ่องก่อนนะครับผมเป็นเป็นรางสวยงามครับผม กันนี้ทีมงานก็อ่าพ่อใหญ่นะครับเพราะว่าลุงเดียเห็นมันก็มีพ่อใหญ่นะครับที่ว่าเป็นงานอยู่นะครับผม และนี้ทีมงานแกนะครับที่เคยทำงานด้วยกันนะครับ อืมไม่ต้องพูดมากครับเห็นการทำงานก็รู้เลยครับผม เขาเป็นช่างจริงๆครับผม เอาละครับเป็นแบบนี้ก็ เอฟ ซี บาดใจได้ครับผมเนาะ ส่วนแบบหรือว่า ส่งเป็นแบบไหนนะครับอันนั้นก็คือ อย่างที่หัวหน้าก็อธิบายไปแล้วนะครับเป็นบ้านกรองโมเดิร์น ครับ สไตล์นอกดาวน์นิดๆนะครับผมนะหลังไม้ใหญ่มินิ นะครับ กว้างอยู่ครับ โอเค วันก่อนแกมาคนเดียวนะครับกับลูกแล้วก็กับหลานนะครับนอกนั้นก็คือเป็นช่างเป็น ตัวไปมีแกกับคนเดียวที่เก่งอยู่เป็นงานอยู่ครับ แต่นี่ได้ชุดนี้ไม่ต้องห่วงครับผมทีมงานแก เป็นการทำงานปีๆก็ไม่ต้องพูดมากเลยครับว่าเป็นงานแน่นอน ครับ เพราะกลางก้อนมีแต่พอใหญ่นะครับที่เป็นเก่งอยู่ นี่อัปเดตเช้าแรกนะครับผมวันนี้ ตอนเที่ยงเดี๋ยวลุงเดียอัปเดตให้ดูอีกทีแล้วก็ตอนเย็นนะครับว่าคืบหน้าไปตรงไหนเนาะ เอฟ ซี รอดูรอชมได้แต่ว่าวันนี้ YouTube มีปัญหานะครับผม ประมวลผลไม่ได้นะครับผม ต้องรอ ทาง YouTube เขา โอเคครับปล่อยให้พี่ๆนะนะครับน้องๆก็ทำงานนะครับเห็นแล้วก็อืมโอเคเลยครับผม ไม่ต้องบรรยายมากเลยครับเห็นการทำงานก็ สบายใจได้ครับลุงเดีย เห็นแล้วป้านกับผมที่มานจุดนี้ แล้วเขา มีประสบการณ์แล้วก็ เป็นจัง แน่นอนครับ เราเห็นจากการก่อการอะไรของเขานะครับผมการรูปแบบกัน ก็ไม่ต้องพูดมากเลยครับผม เพราะงาน มันจะบอก นะครับผม ก็ที่เรา ทีมหลังบ้านหรือว่าลุงเดียได้นะครับที่ว่านั่นก็คืออยู่ดูแลนะครับผมดู เอาไว้น้องได้สิ่งดีๆที่สุดนะครับผมเนาะ ลุงเดียก็ไม่ใช่ <coughs> ไม่ใช่ว่าเออเรา เรื่องมากหรือไปนั้นได้กับจังนะครับผมเนาะ แฝงกันอยู่แล้วครับ เราเห็นพี่ๆก็ทำงานนะครับด้วย การเป็นจังจริงๆเราก็บายใจกับผมแฟร์กันอยู่แล้วครับผม ไม่มีปัญหากับผมและก็การกองก็ไม่ได้มีปัญหาได้นะครับผมนะ แต่ครั้งนี้ดีกว่าครับผมจังฝีมือ พูดได้คำเดียวครับว่าโอเคครับเป็นผู้นานที่ปีๆก็ทำมาแล้ว เมื่อวานนะครับ บายใจได้ครับ เอฟ ซี แล้วก็เห็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับผม แล้วก็มันจะได้ประโยชน์กับน้องนะครับผมเนาะ ในการที่ว่า สร้างบ้านมันก็ได้คงทนนะครับอยู่ได้ไปนานๆนะครับผมเนาะ มันแค่นั้นเองครับเสียเงินเสียทองเลยครับผม แล้วก็ถ้าว่าทีมงานจ้างที่เราจ้างนะครับผมเขาทำงานฝีมือมีคุณภาพก็โอเคครับผมไม่มีปัญหา ก็ยัง เอฟ ซี คอมเมนต์มาการลุงเดียเข้าใจกับว่า เอฟ ซี ก็เป็นห่วงน้อง นะครับ รักน้อง ก็อยากให้น้องได้สิ่งดีๆนะครับผมเนาะ ก็เข้าใจทุกคนหมดแล้วครับผม แต่แค่อย่างเดียวว่าเออเป็นประเภทคำด่าหรือคำไรแบบนี้ไม่เอากันนะครับผม ถึงจังก็เป็นนานไม่เป็นนานเราก็ไม่เอากันเนาะ ก็ ผู้นานมันจะบ่งบอกเองครับผมว่าคนไหนเป็นไม่เป็นได้ลุงเดียก็เหมือนกันครับผมก็ยังทำ YouTube นะครับเก่งไม่เก่งก็คือ ผู้นานมันก็จะบอกเราเองครับผม ใช่ไหมครับผม ลุงเดียก็ไม่ใจเก่งครับผม เอาเป็นว่าเห็นปีๆก็ทำงานแล้วก็บายใจครับผมที่มาจุดนี้ป้านครับ เอาขนมไหมเนี่ยฮะ เอาไหมเนี่ย เหมือนเมื่อวานเอาอีกไหม ผลไม้บวยเอาอีกไหม อ่าเดี๋ยวเจอกันแป๊บเดียว นี่เอาไหมเนี่ยเนี่ยนี่นี่นี่ฮะ นี่
ไงสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะก่อน
ดีค่ะก่อนเนี่ยสวัสดีจ้า อ่าแบ่งให้พี่ด้วยนะ อ่าเดี๋ยวแบ่งให้พี่ด้วย นี่ด้วย เอ้ย <laughs> เอาครับไปพวกพี่ๆช่างก็ทำงานกันไปลุงเดียไม่รบกวนแล้วก็อัปเดตให้ เอฟ ซี ดูนะครับผมเนาะ ความคืบหน้านะครับเช้านี้นะครับช่างก็เข้าทำงานตั้งแต่เช้านะครับ กับคงกับข้าวมากินที่หน้างานกันเรียบร้อยครับผม โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเนาะ ก็อย่ากดตามโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆกันนะครับผมเนาะ อืมแล้วก็ฝากติดตามจองลุงเดียทีมหลังบ้านแล้วก็ ปานางประวันนะครับบ่าวโทนนะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ